ครับเดี๋ยวส่งงานอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นรีโวนะครับ มาจัดทรงนะครับคันนี้เราจัดทรงให้ ใส่กล่องสามให้นะครับ ก็ข้างหน้าก็เป็นสตัดปรับเกลียวนะครับ ก็ทรงก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรีโวนะครับ ใครอยากได้ทรงสวยๆก็ เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูทรงนะครับคันนี้ก็นี่นะครับ อันนี้ใส่กล่องสามนะครับเดี๋ยวไปดู นิ้วเสียบให้ดูนะครับ นี่นะครับห้านิ้ว เสียบข้างหน้านะครับ หลังก็ สี่นิ้วนะครับ คันนี้ยางห้าสิบนะครับเดี๋ยว ไปดูครับช่วงล่างกันนะครับก็คันนี้นะครับช่วงล่างเป็น ของทางร้านนะครับแล้วก็เสริมความหนึบนะครับ ด้วยโช้คมาเวลนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเลยนะครับ ก็ สำหรับนะครับคนที่ อยากได้ความหนึบนะครับแนะนำให้ เสริมโช้คด้านหลังก่อนนะครับแล้วก็ถ้ายังไม่พอใจนะครับอยากได้หนึบวันนี้อีกก็มาใส่ข้างหน้าได้นะครับ นี่นะครับก็ อยากได้ทรงแบบนี้รอๆนะครับมาติดต่อกันได้นะครับที่ NRS Shop นะครับก็ใส่กล่องเราคิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ โช้คมาเวลอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับราคาพร้อมติดตั้งนะครับอ้ออย่าลืมลืมบอกไปคันนี้มีใส่ตัวยางกันกระแทกตัวกลางไปด้วยนะครับ ก็ ยางกระแทกตัวกลางก็ห้าร้อยบาทนะครับก็สนใจนะครับติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่ NRS Shop ทั้งสี่สาขานะครับ สำหรับที่นี้ก็ขอบคุณครับ